ทำให้เห็นเลยนะครับ ตอนนี้ชาวต่างชาติส่วนใหญ่ก็ไปถ่ายไฟแล้วก็ไปถ่ายกับดนตรี คนนี้มันก็เขียนหน้ากากโขน ตัวสวยๆนะครับ บ้านหัวโขน คนไทยทำเองทุกอย่างนะครับทำกับมือโอ้โหสวยงาม วันนี้ผมอยู่ที่สวนลุมพินีนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆ FC ทุกท่านแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะพาพี่ๆนะครับ ไปรับชมงานนะครับร้อยไหมในแสงจันทร์นะครับ ซึ่งก็เป็นงานนี้ก็แสดงเกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมไทยความเป็นมาเนาะ แบบว่านะครับชุดไทยผ้าไหมอะไรนะครับ แบบ คนไทยมีความเป็นมามีความเป็นต้นฉบับนะครับ แบบ ข้างบ้านอย่าเคลมเนาะเคลมไปก็ไม่เหมือนนะครับ เพราะว่าต้นฉบับอยู่ที่นี่ครับไปรับชมกันนะครับ นี่นะครับเข้ามาในงานนะครับ ก็จะเป็นด้วยชาวต่างชาติเนาะ เต็มไปหมดนะครับ ที่เดินไปเดินมานะครับ คนไทยเอามาแสดงให้ชาวต่างชาติได้เห็นกับตาได้เห็นจะๆนะครับ ฝีมือคนไทยทำเองนี่ครับพี่ๆ ตรงทางเข้างานนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ต่างชาติมาถึงแล้วก็ถ่ายรูปแซวๆนะครับ ข้างในก็มีศิลปะวัฒนธรรมประเภทดนตรีนะครับ ตรงนี้ก็มีความเป็นมานะครับของ โครงการน่าจะเป็นโครงการของ พระพันปีหลวงเนาะ ส่งเสริม อาชีพนี่แหละนะครับพี่ๆ อ๋อแสดงว่าอยู่ในเครือหรือว่าอยู่ในโครงการของเพิ่นเนาะ หรือว่าเพิ่นส่งเสริมอาชีพให้คนไทยนะครับ อันนี้เป็นโซนนะครับ ปักชุดโขน นี่เป็นปักชุดโขนนะครับ นี่ก็มีชุดนะครับ ผ้าไหมอะไรนะครับ ที่เพิ่นวางเรียงรายเนาะต่างชาติมาก็ศึกษาเรียนรู้นะครับ แล้วก็ได้เห็นตัวจริง นี้นะครับ ทอผ้ามัดหมี่ นี่ก็มีแบบนี้ด้วยนะครับพี่ๆ FC นะครับก็มีความรู้ประเภทใดก็อย่าลืมคอมเมนต์ เข้ามาเนาะเพราะว่า ส่วนใหญ่นะครับมันที่รับชมคลิปบ่าวกิแหล่งก็มีแต่คนมีอายุเนาะที่ว่าเพิ่นมีความรู้แล้วนะครับ ดูนี่นะครับ แต่ว่าแบบนี้ก็น่าจะมีความเป็นมาตั้ง หลายร้อยปี หลายร้อยปีแหละเนาะ โครงการของเพิ่นนี่โอ้ ทอผ้าตาก ทอผ้าตัดทองนะครับ อันนี้ เพิ่นก็มีช่างฝีมือที่ว่าทำ อ๋อ นี่นะครับ แต่ละปีแต่ละปีเนาะ 1976 ผมยังไม่ได้เกิดนะครับพี่ๆ นี่ โครงการนี้ ป๊าด แสดงว่ามีมาตั้งนานนะครับ แต่ละชุดแต่ละชุดนะครับ โอ้ 1983 ตัวนี้ งานนี้ก็เพิ่นแสดงหรือว่าจัดขึ้นมาเพื่อแม่นั่นแหละนะครับ เพื่อไว้อาลัยนะครับ จะมาสายความเป็นมาแล้วก็ศิลปะวัฒนธรรมไทย นี่เพิ่นก็ทอกันอยู่สดๆ เนาะ เพิ่นกำลังทำอยู่ ทำให้เห็นเลยนะครับ ตอนนี้ชาวต่างชาติส่วนใหญ่ก็ไปถ่ายไฟแล้วก็ไปถ่ายกับดนตรี นี่ก็ดอกไม้ ตัวนี้ก็เป็นงานปักผ้านะครับ ที่อยู่ในโครงการของเพิ่นมาเลยนะเนาะ เพิ่นพาสร้างอาชีพให้คนไทยมีอาชีพนะครับ หรือว่าให้คู่กับคนไทยมาเห็นไหม เต็มไปหมดที่เพิ่นเอามาแสดงเรียงรายไว้ให้ดู นี่ครับ เห็นไหม นี่ อันนี้ก็คือ คนไทยเพิ่นมีความเป็นมา นี่ต้นฉบับนะครับ โขนไทย เห็นไหม เพิ่นมีมานานแล้วนี่นะครับ โขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพนะครับ บ่าวกิแหล่งก็อ่านยากแล้วเด้อนะครับพี่ๆ ถ้าอ่านไม่ถูกก็ขออภัยเนาะ ฟ้องใส่ ชาวต่างชาติก็เข้ามาดูเนาะ นี่เป็นงานเซรามิกเนาะ เซรามิกเขียนสีใต้เคลือบ งานเซรามิก ก็มีงานอันนี้เป็นการ โอ้ เอาอันนี้มาโชว์ด้วยนะครับ เรือสุพรรณหงส์ โอ้ สวยมาก สวยมาก
Si tu ne m'aimes pas, si tu ne m'aimes pas, je t'aime. Mais si je t'aime, si je t'aime, prends garde.
อันนี้มันก็เขียนหน้ากากโขน แต่ตัวสวยๆ นะครับ บ้านหัวโขน คนไทยทำเองทุกอย่างนะครับ ทำกับมือ โอ้โห สวยงาม เห็นไหม ชาวต่างชาติมาเห็น สุดยอดนะครับทุกอย่างเพิ่นมีความเป็นมาเนาะ ใส่มาเป็นกลุ่มๆ นี่ก็เป็นรูปภาพของ พระพันปีหลวงนะครับที่เพิ่นเอามาวางแสดงเรียงรายเนาะสองภาคข้างนะครับฝั่งนั้นก็มีนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็มีนะครับ วางเรียงรายเต็มไปหมดนะครับแต่ละภาพก็จะมีความเป็นมานะครับ แล้วก็เพิ่นก็จะบอกด้วยนะครับ เพิ่นเขียนไว้อยู่นะครับพี่ๆนี่ครับจปภ.จปภ.ยังเนาะบาทนี้ สี่อะไร ผมก็ไม่ได้เลขไทยนะครับตกเลขไทย
ไม่ได้เปียกนี่มันแห้งแล้วสีมันไม่ได้เปียก
เต็มไปหมดวางเรียงรายเนาะ
ทำไมมายุ่งมาเดินตามทุเรศน่าเกลียดนะเนี่ย อะไรเนี่ยเป็นใครออกไปไกลๆเลย ไม่ได้แตะแค่ ไม่ได้แตะไม่ได้ใช้มือเลยนี่เป็นกระดาษอันนี้ก็เป็นกระดาษโอ้ไม่เสียหรอกคุณจะเป็นบ้าแล้ว
ยินดีอย่างยิ่งที่วันนี้ได้
จิตประสาทต้องเข้าโรงพยาบาลบ้าหรือเปล่าจ๊ะ
มามีส่วนร่วม
โอ้ยอย่ามาเดินตามน่าเกลียดทุเรศมันเสียมารยาท
ก็ ตอนแรกที่รู้ว่าแบบจะเป็นเพลงนี้ที่พระองค์ท่านชอบก็แบบดีใจมากเลยที่มีเพลงโอเปร่าอยู่ในนั้นด้วยนะคะก็ถ้าพูดถึง
บ้าประสาท
นักร้องโอเปร่านะคะ
สวยงามนะครับสวยงาม
ก็จะไม่ได้มีแค่ฉีคนเดียวนะคะก็จะมีอีกท่านหนึ่งด้วยที่เป็นที่ชื่นชอบและเป็นที่รู้จักนะคะก็ขอเชิญพี่กิตนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กิตินันท์ชินสำราญกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เต็มยศเลย
เต็มยศค่ะไม่ได้ค่ะกว่าจะได้ผอสองไม่ได้ง่ายนะคะ
ยศเลย ใช่ไหมครับเดี๋ยวชีก็จะตามไปถูกต้องไหม
อาจจะยัง <laughs> อาจจะยังตอนนี้ต้องเลี้ยงลูกก่อน
อาจจะ เอาเลี้ยงลูกนี่เขาหนีลูกมานะครับวันนี้ทุกคน
หนีลูกมาร้องค่ะ
วันนี้หนีลูกมาร้องเพลงครับผม โอเค
เพลงต่อไปก็
เพลงต่อไปเป็นเพลงที่คิดว่าหลายๆท่านที่ฟังเพลงคลาสสิกอาจจะรู้จักเพลงนี้นะครับ Time to Say Goodbye
ใช่
แต่นะครับพี่ๆเข้ามานะครับงานนี้ก็อย่าลืมเข้าไปรับชมตรงนี้เนาะ นี่นะครับพี่ๆเดี๋ยวผมจะตัดอีกภาพหรือว่าตัดอีกคลิปมาให้ชมนะครับข้างในนี้ ความสวยงามนะครับหรือว่าความเป็นมา ไปรับชมกันนะครับ ไปมาแล้วก็อย่าลืมเนาะ
ตอนนี้มาครึ่งดวงใช่ไหมครับผม
เข้าไปชมข้างในนี่ไม่รู้ว่าจะมีอะไรนะครับ
ถึงวันพระจันทร์เต็มดวงคือวันที่7 มีนาคม
แบบ
7 กุมภาพันธ์นี่จะยืดให้อีกเดือน
เพิ่นจะสายเรื่องราวอะไรเนาะเห็นแต่คนต่อแถวก็เลยจะมาต่อแถวพาพี่ๆเข้ารับชม
ผ่านไปเดือนมืด มาถึงอีกหนึ่งบทเพลง
ป้าแต่เหมือนเข้าไป ใน Jurassic World เนาะ คล้ายๆว่าเข้าไปใน Jurassic World เนาะ เพิ่นจะสายเรื่องราวอะไรเนาะ
พระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำ ฉันจะเป็นป่า ป่าที่ถวายความจงรักภักดีต่อน้ำ พระเจ้าอยู่หัวสร้างอ่างเก็บน้ำ ฉันจะสร้างป่า พระราชดำรัสสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สะท้อนให้เห็นถึงพระราชปณิธานในการต่อยอดพระราชดำริ ปลูกป่าในใจคน ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เพื่อความสมบูรณ์ของป่าไม้ให้ประชาชนคนไทยอยู่ร่วมกับธรรมชาติ อันเป็นรากฐานของการพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืน จากความรักในผืนป่าสู่ความเมตตาต่อพสกนิกร พระองค์ทรงอนุรักษ์ฟื้นฟูผ้าทอไทย มรดกทางวัฒนธรรมไทย ทรงส่งเสริมพัฒนาภูมิปัญญาการทอผ้าไหมที่สืบทอดกันมาให้กลายเป็นอาชีพที่มั่นคง ทรงได้รับการยกย่องเป็นพระมารดาแห่งไหมไทย จากภูมิปัญญาชาวบ้าน สู่ความภาคภูมิใจบนเวทีโลก พระองค์ทรงยกระดับแฟชั่นผ้าไทยให้เป็นที่ประจักษ์ ผ่านฉลองพระองค์ที่เปี่ยมด้วยอัตลักษณ์และความประณีต ชุดไทยพระราชนิยม นำเสนอความงามของผ้าไหมไทย และศิลปะการแต่งกายอันสง่างามสู่สายตาชาวโลก ทรงทำให้ผ้าไหมไทยไม่ได้เป็นเพียงเครื่องนุ่งห่ม หากคือวัฒนธรรมที่มีชีวิต สายใยแห่งพระมหากรุณาธิคุณ ไม่ได้หยุดอยู่เพียงผืนผ้า หากแผ่ขยายเป็นมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ เพื่อช่วยเหลือราษฎรให้มีรายได้เพิ่ม ทรงฟื้นฟูงานหัตถศิลป์ทุกแขนง ประคองดนตรีไทยมิให้สูญหาย และปลุกชีวิตโขนให้กลับมาโลดแล่นอย่างยิ่งใหญ่อีกครั้ง พระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ มิได้เพียงแค่รักษามรดกจากอดีต หากเป็นการสร้างอนาคตที่มั่นคงให้กับพสกนิกรชาวไทย พระราชปณิธานอันแน่วแน่ เปรียบรอยไหมในแสงจันทร์ ที่ส่องสว่างดังแสงแห่งพระบารมี เป็นแรงบันดาลใจให้คนไทยร่วมกันสืบสาน รักษา และต่อยอดศิลป์แผ่นดินนี้ให้ยั่งยืนตราบนิจนิรันดร์
เป็นเวอร์ชันพี่โก้ได้ไหมว่าพี่โก้มีเวอร์ชันของตัวเองด้วย
อันนี้นะครับพี่ๆเข้าไปข้างในนะครับ เพิ่นก็จะฉายเรื่องราวความเป็นมาของงานนี้ แล้วก็ฉายเรื่องราวของศิลปะวัฒนธรรมไทยนะครับ ผ้าไหมของไทย โขนของไทยนะครับ ที่เรียกว่าชุดไทยนะครับที่เป็นต้นฉบับเนาะ
เดี๋ยวอยู่ตรง intro
เห็นแต่ข้างบ้านอยากเคลมเนาะ อันนี้ก็บอกได้เลยนะครับว่า คนไทยเพิ่นมีความเป็นมาหรือว่ามีต้นฉบับที่แท้จริงเนาะครับ พี่ๆมางานนี้ก็อย่าลืมพากันเข้าไปรับชมในอุโมงค์นี้เนาะ สวัสดีครับ